วันนี้ก็มิ้วก็จะพาทุกคนไปดูหลายๆวัดของที่จังหวัดอยุธยานะคะ
มิวจะพาทุกคนเดินทางไปพร้อมกับมิวนะคะ วันนี้มิวก็จะพาทุกคนไปชมบรรยากาศ 5 วัดที่จังหวัดอยุธยานะคะ วัดที่ 1 ก็คือวัดพุทธไทยสวรรค์ค่ะ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันตก ตำบลสำเภาล่มค่ะ
นี่นะคะ เรากำลังจะเดินเข้าไปในวัดพุทธไทยสวรรค์นะคะ
ตอนเดินเข้าไปนะคะ บรรยากาศธรรมชาติมาก ต้นไม้เต็มไปหมดเลยค่ะ
จะเดินเข้าไปในวัดกันนะคะ ใกล้ถึงแล้วดู ตื่นเต้นมากเลย
ตอนเดินเข้าไปนะคะ ก็จะเห็นพระพุทธรูปหลายองค์มากเลยค่ะ ที่นี่นะคะเปิดทุกวันในเวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ค่ะ
ตอนนี้มิวก็ขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ ข้างบนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
สิ่งที่โดดเด่นนะคะ นั่นก็คือพระมหาธาตุหรือปางประธานสีขาวสะอาดตา มีลักษณะสถาปัตยกรรมแบบปราสาทขอม หันหน้าไปทางทิศตะวันออกค่ะ
วัดที่หนึ่งก็หมดแล้วนะคะ บ๊ายบาย
มิวก็จะพาทุกคนเดินทางไปวัดที่2กันต่อนะคะ วัดที่2คือ วัดภูเขาทองค่ะ
ตอนนี้นะคะมิวก็อยู่วัดภูเขาทองนะคะ จะเป็นเจดีย์สีขาวสูงสวยมากเลยค่ะดูดิ นี่ค่ะ แล้วเราจะขึ้นไปดูข้างบนกันนะคะว่า ข้างบนน่ะจะสูงขนาดไหนแล้วมองลงมาจะเป็นยังไงกันนะคะ
วัดภูเขาทอง ตั้งอยู่ที่ตำบลภูเขาทอง อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มิวไปที่นั่นมีน้องแมวเดินตามมาด้วย น่ารักสุดๆเลย
ทุกคนคะ ตอนนี้เรากำลังนั่งพักนะคะ เพราะว่ารู้สึกแบบไม่ไหวแล้วเหนื่อยมาก แล้วเราก็ มีเพื่อนมาด้วยนะคะ น้องเหมียวค่ะ น้องเหมียว น้องเหมียวพาไปด้วยทุกที่เลยนะคะ มานั่งพักด้วยเหมือนกัน
สิ่งที่โดดเด่นนะคะ มีองค์เจดีย์สีขาวขนาดใหญ่ มีบันไดทอดยาวไปสู่ยอดพระเจดีย์ และข้างบนนะคะ สามารถชมวิวได้จากมุมสูงค่ะ ก็วัดที่2ก็จบลงแล้วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง สวยใช่ไหมล่ะ มิวก็จะพาทุกคนไปวัดที่3ต่อกันเลยนะคะ เราก็มาถึงวัดที่3แล้วนะคะ วัดราชบูรณะค่ะ
ค่ะตอนนี้มิวก็ถึงวัดราชบูรณะแล้วนะคะ ก็เราก็ไปดูบรรยากาศข้างในกันดีกว่าค่ะ
วัดราชบูรณะตั้งอยู่ตำบลท่าวาสุกี บริเวณเชิงสะพานป่าถ่าน ที่นี่นะคะ เปิดทุกวันเวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.มีค่าเข้าชมชาวไทย 10 บาท ชาวต่างประเทศ 50 บาทค่ะ และสิ่งที่โดดเด่นที่สุดของวัดนะคะ ก็คือมีเจดีย์อยู่ทั้ง4ทิศ มีบันไดขึ้นสู่องค์ปรางทางทิศตะวันออกนะคะ สวยมากเลยค่ะวัดที่3ก็จบแล้วนะคะ ไปต่อวัดที่4กันเลย เราก็มาถึงวัดที่4แล้วนะคะ วัดโลกยสุธารามค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะมิวก็ถึงวัดโลกยสุธารามแล้วนะคะ ก็จะเป็นพระนอนขนาดใหญ่นะคะ ก็จะไปดูพระใกล้ๆกันเลยดีกว่าค่ะ สวยมากเลย
วัดนะคะจะตั้งอยู่ตำบลประตูชัย อำเภอพระนครศรีอยุธยาค่ะ ก็จะมีสิ่งที่โดดเด่นนะคะ คือมีประดิษฐานพระนอนที่มีอิริยาบถที่ใหญ่ที่สุดในเกาะเมืองค่ะ วัดที่4ก็จบลงแล้วนะคะ เราก็เดินทางไปต่อวัดที่5เลยดีกว่าค่ะ เราก็ขับมาถึงวัดที่5กันแล้วนะคะ วัดแม่นางปลื้มค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้มิวก็ถึงวัดที่5แล้วนะคะ วัดแม่นางปลื้มค่ะ เราจะเดินไปดูบรรยากาศข้างในดีกว่าว่าเป็นยังไงตามมาค่ะ ค่ะ ตอนนี้มิวก็อยู่ข้างในวัดแล้วนะคะ แต่มิวก็จะพาไปดูข้างในอีกทีนะคะ ว่าข้างในจะเป็นยังไงนะคะ ก็อันนี้ค่ะบรรยากาศ ตามไปเลยค่ะ
วัดแม่นางปลื้มนะคะ ตั้งอยู่ตำบลคลองสระบัว อำเภอเมืองพระนครศรีอยุธยาค่ะ และความโดดเด่นของวัดแม่นางปลื้มนะคะ คือเป็นวัดที่มีอุโบสถเก่าแก่ เป็นโบราณสถานสำคัญ มีทั้งหลวงพ่อขาว และซึ่งปัจจุบันโบราณสถานที่มีสถาปัตยกรรม และศิลปกรรมเช่นนี้หาชมได้ยากมากค่ะวัดสุดท้ายก็จบลงแล้วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ถ้าน่าสนใจนะคะ ก็อย่าลืมลองมา 5 วัดที่มิวแนะนำดูนะคะ
วันนี้นะคะมิวก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย